เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องลับมากนะครับไม่ลับเราไม่คุยค่ะ วันนี้เรื่องลับที่เราจะคุยกันมีอยู่2เรื่องใหญ่ เรื่องที่1ก็คือมีความพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่ มีความพยายามจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ <coughs> มีการจะเสนอพรบนิรโทษกรรม ต้องมาลงรายละเอียดกันค่ะว่าแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรและคนที่จะช่วยเราลงรายละเอียดนั้นก็คือคุณหมอระวีมาชมาดลค่ะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับทุกคน
พี่ขอถามตรงนี้เลย รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มันมีปัญหาอะไรกับประชาชนคะพี่ถามอย่างนี้ในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ถ้าถามว่ามีปัญหาอะไรต่อประชาชนก็ต้องตอบว่าข้อแรกนะฮะรัฐธรรมนูญนี้ผ่านประชามติเสียงข้างมากเห็นชอบ แต่ว่าในเรื่องการที่ให้อำนาจสวในการเลือกนายกก็เป็นแค่บทเฉพาะกาลอาจารย์อีก7 เดือนก็หมด
ใช่หมดไปแล้วนี่เดี๋ยว11 พฤษภาก็หมดแล้ว
แล้วฮะจบละ ดังนั้นสิ่งดีๆในรัฐธรรมนูญเดิมหลายอย่างอาจารย์เช่นการที่สสไม่สามารถจะไปยุ่งกับงบประมาณได้
อันนั้นดีมาก
อันนี้ดีมากการมีการที่จะพยายามเข้มงวดกับการทุจริตคอร์รัปชันการมีบทบัญญัติว่าด้วยจริยธรรมของสสของนักการเมือง
โทษรุนแรง ค่ะ
มันเป็นข้อดีเยอะแยะเลย นะฮะ
แล้วตกลงมันเป็นปัญหาอะไรถึงทำให้อาจจะเอ่ยชื่อพรรคก็ดูเหมือนว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยตอนที่เขาหาเสียง
ครับผม
ทั้งสองพรรคเนี่ยเน้นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนมันเพื่อประชาชนจริงแท้แค่ไหนคุณหมอถ้าร่างใหม่
ก็ตรงนี้อาจารย์ พรรคก้าวไกลเขาก็พูดชัดเจนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ที่จะมาล้มล้างสถาบัน
อือฮึ
แต่เขาต้องการที่จะมาปรับปรุง นะฮะทำให้ สถาบันอยู่ในใจของประชาชนเข้ากับโลกยุคใหม่ได้เขาก็อ้างอย่างนี้อยู่ตลอด
แต่พฤติกรรมที่ออกมามันไม่ใช่อ่ะ
แต่ว่า ใช่ครับส่วนเนื้อหาเท่าที่เราเห็นร่างของเขานะอาจารย์ มันก็พอจะบอกว่าเอ๊ะนี่มันใช่เหรอที่ว่าจะมาปฏิรูปสถาบัน อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ต่างกันนะอาจารย์
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ หลายคนก็บอกว่าจริงๆรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยก็มีมาตราที่กำหนดเอาไว้ถ้าจะแก้ได้โดยใช้รัฐสภาไม่จำเป็นจะต้องไปร่างใหม่ ไอ้ตรงนี้มันมีอยู่จริงไหมครับคุณหมอครับ
มีครับอาจารย์ก็ที่เราพยายามแก้กันมาเห็นไหมฮะว่าด้วยการเลือกตั้ง
ค่ะ ไอ้สองใบเป็นใบเดียวเนี่ยนะ
ใช่นะอันนี้คือการแก้ได้โดยรัฐสภา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะแก้มากจะแก้หมวดของต้องแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับอันนี้มันต้องผ่าน ประชามติ
อ่าฮะ
อันนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ
ทีนี้ร่างทั้งฉบับเนี่ยเขาจะให้สภาร่างหรือเขาจะไปตั้งสสรขึ้นมา
ในประเด็นนี้นะฮะ พรรคเพื่อไทยตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษา มันจะมีประเด็นสำคัญอยู่2ประเด็นอาจารย์ถ้าจะมีการผ่านประชามติอาจารย์การจะผ่านประชามติได้ต้องมีการตั้งคำถามก่อน คำถามจะมีอยู่2เรื่องสำคัญ เรื่องที่หนึ่งคือตั้งสสรหรือไม่ตั้งอย่างไรถ้าบอกว่าตั้งสสรหรือไม่แต่ไม่บอกว่าสสรประกอบด้วยอะไรประชาชนก็เลือกไม่ถูก
ค่ะ
ดังนั้นคณะทำงานเขาต้องตั้งก่อนศึกษาก่อนว่าสสรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดไหม
อืม
ถ้าเลือกตั้งทั้งหมดมันกลายเป็นสภาผัวเมียอีกก็เปล่า ถูกไหมฮะนักการเมืองท้องถิ่นก็ครอบครองจำนวนสสรทั้งหมด
คนของสสนั่นแหละ
ใช่ครับหรือจะเป็นสสรมีบางส่วนเลือกจากสายวิชาชีพหรือตั้งผู้มีความรู้ทางกฎหมายนักรัฐศาสตร์นักกฎหมายอะไรอย่างนี้นะอาจารย์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นต้องมีกรอบนิดหนึ่งถึงจะไปโหวตได้
ค่ะ
ข้อที่2คือ จะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับไหมอันนี้ก็ต้องโหวตอาจารย์
อืม อือฮึ
ที่สำคัญมันที่พูดกันอาจารย์สั้นๆนี่คือมีหมวด1กับหมวด2
ที่เราไม่ควรจะแตะ
หมวด1คือเป็นบททั่วไป มีมาตราสำคัญ2มาตรามาตราที่1คือ ราชอาณาจักรไทยแบ่งแยกไม่ได้ หมวด มาตราที่2ก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุข
อันนี้ชัดเจนมาก
มาตรา1มาตรา 2แต่ที่สำคัญคือหมวด2อาจารย์หมวด2นี่ว่าด้วยตั้งแต่มาตราที่6ถึงมาตรา20กว่าว่าด้วยพระมหากษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่ก้าวไกลต้องการจะปฏิรูป เขาต้องการจะแก้เยอะแยะเลยอาจารย์อันนี้นะ
คือเขาใช้คำว่าปฏิรูปแต่ว่าเราสังเกตดูในแง่ของคำอภิปรายการโพสต์ข้อความการแสดงปาฐกถาการให้สัมภาษณ์การเขียนหนังสือ
ใช่ครับ
มันมองเป็นปรปักษ์มากกว่าปฏิรูป
ก็ อาจจะเป็นมุมมองของฝ่ายเรา
ค่ะ
แต่ถ้ามุมมองของก้าวไกลเขาบอกนี่คือปฏิรูป ก็ต้องไปตัดสินอาจารย์แต่คราวนี้อาจารย์นะครับมันมีปัญหาอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดจะต้องมีการแก้จริงซึ่งแนวโน้มอาจจะเป็นอย่างนี้อาจารย์
ค่ะ
ต้องมีการ ทำประชามติ ซึ่ง ไทม์ไลน์อาจารย์ มันต้องเริ่มต้นจากคณะกรรมการของเพื่อไทยที่ตั้งเนี่ยศึกษาให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วก็เตรียมการประชามติประชามติก็ไม่ใช่ประกาศวันนี้พรุ่งนี้โหวตเลยมันต้องให้ประชาชนได้ศึกษาอีก3 เดือน
ต้องมีเวลาการรณรงค์ด้วยนี่
ใช่ครับเราลงอย่างน้อยก็ต้องอีก3 เดือน พอเสร็จปั๊บสมมติว่าผ่านมาว่าให้ตั้งสสรด้วยวิธีเลือกตั้งอย่างนี้ก็ต้องมาเลือกตั้งอีกก็ต้องอย่างน้อยอีก3
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
พอเลือกตั้งสสรมาได้ก็สสรมาร่าง ร่างก็อีก8 เดือน
ค่ะ
พอร่าง8 เดือนเสร็จได้รัฐธรรมนูญใหม่มาต้องประชามติใหม่อาจารย์เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าถ้ามันแก้เยอะ ประชาชนต้องมาโหวตว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
นี่ 2 ปีนะ
ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วย2 ปีไม่เสร็จอาจารย์อย่างเร็วสุด2 ปีครึ่ง
โอ้โห
เพราะต้องร่างกฎหมายลูกอีก6 เดือน
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าแก้ไขอาจารย์กฎหมายลูกของมันถูกแก้
ค่ะ
แต่สรุปไม่ได้อาจารย์ว่าประชาชนจะเห็นด้วยสุดท้ายแม้ว่าตั้งสสรมาแล้วแก้แล้วประชาชนบอกว่าแก้มากเกินไปฉันรับไม่ได้มาแก้หมวด1หมวด2
ทีนี้ไอ้อย่างนี้หมอสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ในการเลือกตั้ง
ครับผม
เมื่อวันที่14พฤษภาปีนี้นะคะเราก็เห็นชัดว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยไปเลือกก้าวไกล
ครับ
คนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยไปเลือกเพื่อไทยจนกระทั่งสองพรรคนี้เขารวมกันแล้วคะแนนเขาไม่น้อยเลยนะคะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าสมมติว่าฐานเสียงเขามั่นคงขนาดนี้
ครับ
เวลาลงประชามติเนี่ยมันจะไม่ไปในทิศทางที่สองพรรคนี้ต้องการเหรอ
ก็ถ้าสิ่งไหนที่สองพรรคนี้เห็นด้วยตรงกัน แนวโน้มก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าที่ผมทราบภายในนะอาจารย์ เรื่องที่จะไปแก้หมวด1หมวด2เนี่ยผมคิดว่าถึงตอนนี้พรรคเพื่อไทยไม่เอาด้วย ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ ยังพอจะมีความหวังนะคะทีนี้ถามหมอนิดนึง
ครับผม
ตามกระบวนการที่คุณหมอว่าจะต้องใช้เวลา2 ปีครึ่งเนี่ยนะคะ
ครับผม
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ค่าใช้จ่ายถ้าประชามติครั้งหนึ่งก็ 3,000 ล้านเนี่ยอาจารย์ถ้า2 ครั้งก็ 6,000 ล้าน
ค่ะ
ครับผม
เงินเดือนสสร
เดี๋ยวจะรออีกต่างหาก อีกประมาณเกือบปี ครับผม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าการรณรงค์เนี่ยเราควรจะรณรงค์บอกประชาชนไหมว่า ถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ควรจะร่างทั้งฉบับใหม่ก็ไปพูดกันทีละมาตราที่คิดว่าเป็นปัญหา
ครับผม
ทีนี้ต้องตั้งคำถามว่า ทำไมเวลาที่เขาบอกเขาอยากจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะแก้หรือร่างใหม่ก็ตาม
ครับ
เขาไม่เคยชี้เราเห็นเลยนะว่ามาตราไหนที่เขาอยากจะแก้เพราะอะไร
อ๋อเขาพรรคก้าวไกลเขาก็แสดงมาชัดเจนนะอาจารย์
คือ
ว่า ใน มาตราที่สำคัญ
ค่ะ
เช่นว่าด้วยหมวด2เรื่องสถาบันนี่เขาก็เสนอนะว่าเขาอยากให้สถาบันเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้
คือสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นก็คือหมายความว่าเฮ้ยที่คุณจะแก้คุณแก้มาตราไหนและมาตรานั้นมีปัญหาอะไรยังไงเดี๋ยวสักพักนะหมอขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้หมอคุยเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะเมื่อกี้ถามคุณหมอค้างเอาไว้ว่า ในการที่พูดว่าจะแก้ไขเนี่ย ไม่ค่อยจะมีการบอกชัดเจนว่าจะแก้ไขมาตราอะไรเมื่อกี้คุณหมอตอบแล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ชัดเจนต้องการอยากจะแก้ในหมวดที่2เพื่อที่จะมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ในแง่ของพรรคอื่นๆเนี่ยถ้าเราถามเขาว่าจะแก้มาตราไหนบ้างเพราะอะไรมาตรานั้นเป็นปัญหาอย่างไรเป็นปัญหากับใครถ้าแก้แล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรคุณหมอขาตรงนี้อ่ะพี่ก็ตามข่าวมาเรื่อยๆเนี่ยนะพี่ไม่เคยเห็นความชัดเจนตรงนี้เลยนะครับ
ครับอาจารย์มีกระแสพูดกันนะฮะว่า ไม่แน่นะฮะคณะกรรมการที่เพื่อไทยตั้งขึ้นเนี่ยเขาอาจจะผลักดันแบบว่าไม่ต้องเปลืองเงินทำประชามติ มาคุยกันเลยว่ามาตราใดที่ควรจะแก้ก็มาคุยกันมาตรานั้นอันนี้ก็มีข่าวเขาอาจจะพยายาม
เออ ค่ะ
เพราะรู้ว่าถ้าใช้เงินตั้งหลายพันล้านเนี่ยในภาวะนี้มันจะสูญเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่พรรคก้าวไกลที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าในการแก้หมวด2ว่าด้วยสถาบันเช่น เขาที่เขาตัวอย่างที่เขาเสนอมาอาจารย์ก็คือว่าเขาจะให้ต่อไปก็คือการฟ้องร้องเนี่ย สถาบันกษัตริย์ต้องฟ้องร้องประชาชนที่มาหมิ่นประมาทเอง
เอา
แสดงเป็นการดึงฟ้าให้ต่ำ
ใช่ทำไมจะต้องให้พระมหากษัตริย์เป็นคู่กรณีกับประชาชนน่ะ
อันนี้เห็นชัดเจน ใช่ครับ ซึ่งในรัฐธรรมนูญเดิมก็เขียนไว้ว่า พระมหากษัตริย์นี่ ไม่สามารถที่จะให้ ประชาชนมาฟ้องร้องหรือมาล่วงละเมิดได้
ค่ะ
แล้วอีกประการหนึ่งก็คือมีอีกหลายข้อเขาเสนอเนี่ย ดึงให้สภาเนี่ยใหญ่กว่าพระมหากษัตริย์
โอ้โหจะต้องมาสาบานตนจะอะไรต่างๆสารพัดเลย
ใช่ครับ เรื่องสำคัญนี้ต้องมาผ่านสภาก่อน
แสดงปาฐกถาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมีกระแสพระราชดำรัสก็ไม่ได้ในที่สาธารณะดูเหมือนมันอยู่1
<laughs>
ใน 10 ข้อเมื่อตอนนั้นที่เขาอ่านกันอยู่เวทีของธรรมศาสตร์นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่พูดถึงหมวด2ไอ้หมวดอื่นๆเนี่ยพรรคการเมืองที่รณรงค์อยากให้แก้เนี่ยเขาเคยพูดชัดเจนบ้างไหมครับว่าเขาไม่อยากได้มาตราไหนอยากแก้มาตราไหนและประชาชนได้อะไรจากมาตรานั้นมันเคยโผล่แพรมๆมาบ้างไหมครับ
ที่โผล่แพรมๆบ้างอาจารย์เช่นว่าด้วย ก็มีสส จำนวนมากอาจารย์เขาบอกว่าการที่แก้เป็นบอกว่าไม่ให้สสมายุ่งเรื่องกับงบประมาณ
งบประมาณ
ทำให้ ลึกๆก็ทำให้สสก็อดที่จะได้มันไปตกกับผู้ว่า
อืม อืม
นายอำเภอ
อืมอืม
เขาบอกว่าถ้าแก้ให้สสซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนก็มีอำนาจได้มาช่วยบริหาร มาช่วยดูแลมันน่าจะดีกว่า มองในแง่สสเขามองอย่างนั้นแต่ถ้ามองในแง่ประชาชนเนี่ยมันไม่ดีทั้งสองอย่างตกกับสสก็ไม่ดีเพราะเป็นเงินบ้านเมืองตกกับผู้ว่าก็ไม่ดี
ตกกับผู้ว่าก็ไม่ดี อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นที่เขาพูดว่าเขาอยากจะแก้เขาอาจจะแก้
ทีนี้ตามแนวโน้มเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่คุณหมอประสานไปตรงนู้นตรงนี้เนี่ย โอกาสให้หมอเป็นหมอดูให้พี่เลยนะ โอกาสการแก้ในสภาบางมาตราโดยไม่ยกร่างใหม่ กับการต้องไปทำประชามติว่าจะยกร่างใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะต้องมีการทำประชามติทั้งถามในช่วงแรกและพอเสร็จแล้วก็ต้องทำอีกเนี่ยนะคะ
ครับผม
คุณบอกว่าจะออกทางทิศไหนคะ
คือถ้าผมเดาเนื่องจากเพื่อไทยเนี่ยได้ไปพูดตอนเลือกตั้งไว้เยอะละ
ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าโอกาสต้องมีการประชามติ ตั้งสสลขึ้นมาเพื่อจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่แต่จะเป็นการร่างโดยมี
โอ้โห
คำถามในตอนทำประชามติว่าจะให้แก้หมวด1หมวด2ด้วยหรือไม่ น่าจะเป็นตรงประเด็นนี้อาจารย์ ซึ่ง เราก็ทำนายยากอาจารย์ว่าประชาชนจะเห็นด้วยที่แก้หมวด1กับหมวด2หรือไม่ อันนี้ก็เป็นต้องรอประชามติ
คืออันนี้ถ้าดูตามฐานเสียง
ครับ
ก็คือพรรคที่ร่วมเป็นรัฐบาลอยู่ในตอนนี้เกือบทุกพรรค
ครับ ครับ
ไม่เอาด้วยแน่นอนใช่ไหมคะหมวด1หมวด2
หมายถึงว่าถ้าที่คุยนะอาจารย์ พรรคร่วมรัฐบาลอื่นน่าจะไม่เห็นด้วยที่จะแก้ไข
ค่ะ
ในสองหมวดนี้
แต่คุณหมอยังคิดว่าจะเกิดสสรจริงๆด้วยเขาไม่แก้กันในสภา
อาจจะเกิด เป็นอยู่ในรูปนั้นอาจารย์
ทั้งที่มันต้องเสียตังค์เยอะนะ
ในแง่การงบประมาณก็คนที่คิดว่าควรจะแก้รัฐธรรมนูญเห็นว่านูญมีจุดอ่อนเขาบอกมันต้องแก้กฎหมายลูก ประเทศถึงจะเดินได้ดีพอเขาก็คิดว่าเงิน 6-7 พันล้านหรือหมื่นล้านเนี่ย ก็จ่ายไป
คุ้ม
เขาคิดอย่างนั้นครับ
เอาละครับเรื่องรัฐธรรมนูญเราก็คุยกันเท่านี้นะคะก็อยู่ที่ประชาชนว่าเมื่อฟังเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ทางด้านพรรคก้าวไกลจะยื่นกับสภาเนี่ย คุณหมอเองเป็นคนที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะต้องมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมสำหรับคนที่เป็นคดีการเมืองได้แล้วนะคะอันนี้คุณหมอช่วยบอกความคิดเบื้องต้นของหมอสักนิดหนึ่งว่าทำไมคุณหมอขับเคลื่อนเรื่องนี้คะ
ที่ขับเคลื่อนอยู่ในเรื่องนี้นะเพราะว่าที่ผ่านมาหลายยุคสมัยตั้งแต่ พันธมิตรแกนนำแดงแล้วก็คนรุ่นใหม่3ยุคที่ผ่านมา เป็นการต่อต้านอำนาจรัฐนะต่อต้านรัฐบาลเพราะรัฐบาลมีจุดอ่อน
ค่ะ อือหือ
เมื่อรัฐบาลถูกคนต่อต้านรัฐบาลก็ใช้อำนาจออกประกาศพรบฉุกเฉินออกประกาศอะไรที่เป็นกฎหมาย
อืม
มาบังคับ ประชาชนจะสู้ก็ต้องชุมนุมพอชุมนุมก็เกิดความผิด
เพราะว่าฉุกเฉินเนี่ยเขาไม่ให้ชุมนุมอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าประชาชนเนี่ยสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าพอ อำนาจรัฐมีกฎหมายเสร็จก็ยื่นฟ้องศาล
อืม
ศาลเองเนี่ย ถ้าที่ผมเองก็ถูกคดีเป็น10 คดีเลยยัง ศาลเองเข้าใจเรานะฮะท่านเข้าใจเราแต่ในกรอบกฎหมายมันเขียนไว้ชัดเจนยันอันนี้ผิดหรือไม่ผิดผิดผิดแล้วต้องมีโทษ
อือฮึ
กรอบกฎหมายมันบังคับ
คือท่านดูตามเนื้อกฎหมายและหลักฐานถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องลงโทษ
ใช่
มันก็เลยทำให้คนที่เขาติดตามข่าวสารก็บอกอะไรอ่ะคน
ใช่ครับ
ออกมาเพื่อประเทศชาติแต่โดนกัน
ใช่ ใช่
เอาค่ะเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องดีมากก่อนแล้วเราจะกลับมาคุยกันโดยเฉพาะยิ่งอยากจะดูเรื่องความแตกต่างระหว่างการขับเคลื่อนของคุณหมอกับ การที่พรรคก้าวไกลเขายื่นมันเหมือนและต่างกันตรงไหนอย่างไรสักครู่ค่ะพบกับเรื่องดีมากนะคะ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยมียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
นะคะกลับมาในช่วงสุดท้ายนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนิรโทษกรรมหรือพรบนิรโทษกรรมซึ่งก่อนหน้าที่พรรคก้าวไกลเขาจะยื่นเนี่ยถ้าคนติดตามข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองก็จะพบว่าคุณหมอเองนั้นขับเคลื่อนเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับก็จะต้องคุยกับคุณหมอก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอมีแรงบันดาลใจอะไรมีแรงจูงใจอะไรจึงขับเคลื่อนแล้วพอหลังจากขับเคลื่อนแล้วคุณหมอดำเนินการยังไงต่อนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเมื่อพรรคก้าวไกลเข้ามาของคุณหมอและของพรรคก้าวไกลต่างกันอะไรยังไงเราเริ่มต้นด้วยการถามคุณหมอเรื่องแรงบันดาลใจแรงจูงใจที่ทำให้คุณหมอคิดขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับ
เริ่มต้นหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเมื่อปี
ค่ะ
57 มีการตั้งศูนย์ปรองดองแห่งชาติขึ้น
ค่ะ
ศูนย์ปรองดองนี้ก็ได้ประสานแกนนำเหลืองกับแกนนำแดงตอนนั้นแกนนำส้มยังไม่มี
ค่ะ
นะฮะก็สองฝ่ายมาคุยกันเป็นสิบสิบครั้งอาจารย์จนจากไม่รู้จักกันเป็นสนิทกันหมดเลย
อ๋อเหรอคะ
ฮะก็มีการพยายามที่จะออกร่างพรบนิรโทษกรรมแต่รัฐบาลประยุทธ์ไม่เอาด้วยครั้งแรกก็มีดร.เอนกเป็นแกนนำ
ค่ะ ค่ะ
สมัยเป็นอยู่สภาปฏิรูป
ค่ะ
พอผ่านยุคนี้ไปไม่สำเร็จ ถัดมาคือพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ ก็เป็นผู้เป็นหัวเรือใหญ่ที่จะพยายามยื่นอีกครั้งหนึ่งก็มีการเจรจาหลายครั้งสุดท้ายก็ติดจนรัฐบาลประยุทธ์ก็ไม่ยอม
ทำไมก็ถึงไม่ยอมคะ
เขามีความเห็นว่า อะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นไปตามกฎหมาย นะฮะ
อืมค่ะ
กระทั่งผมไปเป็นสสใน3 ปีแรกที่ผมสสเนี่ยผมขยับไม่ได้เพราะถ้าผมขยับผมจะถูกข้อหาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะผมก็ถูกคดีในฐานะที่เป็นแกนนำกปปสแกนนำไทยมิตรเนี่ย
ค่ะ
เกือบ10 คดีอาจารย์
ค่ะ
สุดท้ายขนาดผมเองนะอาจารย์ขณะที่เป็นสสอาจารย์นะถูกยึดเงินเดือนไป3 เดือน จนผมต้องไปร้องกระทรวงการคลังว่ายังไม่ถึงจบแล้วทำไมยึดเงินเดือนผมได้
อืม อืม ได้คืนไหมคะ
เขาไม่ได้คืนแต่เขายุติการยึดเงินเดือนต่อยึดไปแค่ 3 เดือน
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้หยุดอยู่แต่อนาคตก็อาจจะถูกยึดใหม่
อ่า
ครับผมคราวนี้ พอเห็นว่าคดีผมเหลือแค่2 คดีเล็กอาญา1กับแพ่ง1ที่เกี่ยวข้องทางการเมืองนะอาจารย์ ผมก็คิดว่าตอนนี้ไม่มีใครจะมากล่าวหาผมมีประโยชน์ทับซ้อนได้ผมก็เลย
ตอน 10คดีนั้นโอเคมันมากไป
ใช่ครับผมก็เลยเริ่มที่จะร่างพรบซึ่งการร่างพรบก็ขอความเห็นจากพรรคต่างๆรวมทั้งพรรคก้าวไกลด้วย
ค่ะ
ในที่สุดเรามีความเห็น สรุปว่า ร่างพรบของเรานี่หนึ่งคือชื่ออย่าใช้ชื่อว่าพรบนิรโทษกรรมประชาชนอาจจะรับไม่ได้
อ๋อเพราะว่ามันจะเป็นความสยองจากในปี56
ใช่ครับใช้ชื่อว่าร่าง สร้างเสริมสังคมสันติสุข
โอเค
พรบ4 ส
อ่าฮะ
นะครับ แต่เนื้อหานี่เขียนชัดเจนว่าเป็นการนิรโทษกรรมทั้งประชาชนและแกนนำ
ค่ะ
แล้วก็นิรโทษคดีการเมืองทั้งหมดทั้งคดีแพ่งและคดี
อาญา
อาญา
นับตั้งแต่พ.ศ.ใดคะ
นับตั้งแต่ปี 49 เหมือนกัน
โอเค
แต่ของก้าวไกลเขาถอยมาเร็วขึ้นหน่อยไม่เป็นไรเริ่มปีไหนก็ไม่เกี่ยวขอมันเกี่ยวพันกับการเมือง
อ่าฮะ
นะฮะ แต่จุดสำคัญของเราคือ การนิรโทษต้องยกเว้น3คดีที่ไม่นิรโทษคือความผิด112คดีอาญาที่รุนแรงกับ ทุจริต
คอร์รัปชัน
คอร์รัปชัน ตอนนั้นอาจารย์พรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับเราหมด ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยที่มาเจรจา ต่างอย่างเดียวคือพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลเห็นว่าต้องขอนิรโทษ112ด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นเราเลยต้องเสียเวลาไปอีกเดือนหนึ่งเพื่อที่จะมาซาวเสียงทุกพรรคกันใหม่อีกทีนึง
ค่ะ
แต่ในที่สุดสุดท้ายอาจารย์ สุดท้าย เราได้ข้อมูลว่าคนที่ผิด112ถ้าตัดสินสุดท้าย ส่วนมาก มี โปรดเกล้าให้ปลดออกหมด
ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นถ้าโดนติดคุกก็รอลงอาญากันเกือบหมด
ใช่ครับนั่นแหละ เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นว่าไม่จำเป็นต้องนิรโทษ112เราก็เลยยืนแล้วก็แจ้งพรรค
ค่ะ
ก้าวไกลไปว่า ถ้าเรายื่นแล้วของเราเข้าสภาเมื่อไหร่คุณก็ยื่นร่างทาบมาคุณอาจจะเห็นด้วยกับการยกเลิก112คุณก็ยกเว้น112คุณก็ยื่นทาบมาแล้วสภาจะนู่นตัดสิน
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้คุณหมอเทียบให้ดูว่าของที่คุณหมอขับเคลื่อนมาเรื่อยๆติดต่อพรรคต้นพรรคนี้
ครับ
กับ ที่ทางด้านก้าวไกลเขายื่นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเพราะคุณหมอจะไม่ได้ยื่นใช่ไหมคะ ทีนี้ของเขายื่นเป็นเรื่องเป็นราวสองอันนี้เหมือนตรงไหนและต่างตรงไหน
อาจารย์ของผมยื่นตั้งแต่สมัยสสที่แล้ว แล้วที่มันพลาดเพราะว่าพรบนี้ต้องขอความเย็นจากหน่วยต่างๆ2 เดือน ก็เลยหมดเวลา
ก็เลยต้องยื่นใหม่ใช่ไหมล่ะ
ทำไม่ทัน ตอนนี้ตกจบไปแล้วเพราะมันสภาเปลี่ยนชุดแล้ว คราวนี้จุดต่างกันอยู่ตรงไหนจุดต่างที่หนึ่งก็คือว่าของเราเขียนชัดเจนว่าไม่รวมการนิรโทษ112 แต่ของก้าวไกลเขาไม่เขียนคำพูดนี้เลยแสดงว่า
ค่ะ เขาใช้คำว่าถ้ามีแรงจูงใจทางการเมือง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มีแรงจูงใจในเมืองเนี่ยนิรโทษหมดแสดงว่า112นิรโทษด้วย
ค่ะ
ในความหมายของเขา สิ่งที่ต่างในข้อที่2ซึ่งไม่เคยมีการคุยเรื่องนี้มาก่อน
ค่ะ
เขาเขียนว่า ไม่นิรโทษคือยกเว้น113 13ก็คือกฎหมายอาญาว่าด้วยความผิดในการต่อต้านอำนาจรัฐโค่นล้มอำนาจรัฐ
ก็คือรัฐประหาร
รัฐประหารและการโค่นอำนาจรัฐ นะฮะ มันก็มองได้สองแง่หนึ่งคือ ผู้นำทหารที่ยึดอำนาจเขานิรโทษตัวเองไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
เพราะเขาจบไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดปัญหาคือทั้งแกนนำแดงแกนนำเหลืองทั้งกปสและพันธมิตรถูกข้อหามาตรา113อยู่
แต่ตอนที่ศาลเขาตัดสิน เรื่องของโทษกบฏเขายกไปแล้วนะ
ใช่อาจารย์อันนี้ถ้าคนที่รู้รายละเอียดภายในคือว่า
เขายกไปแล้ว
โทษ113ศาลได้พิพากษาว่า ไม่ผิด
ไม่ผิดใช่เขาไปเอามาตราการขวางเลือกตั้งบุกรุกสถานที่ราชการอะไรต่างๆไปตรงโน้นค่ะ
ไม่ผิด ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่เราก็เลยไม่รู้ว่าทำไมก้าวไกลถึงมาเขียนมาตรานี้เข้ามา
อือฮึ
อาจจะมีจุดประสงค์อะไรสักอย่าง ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบลึกๆนะครับอาจารย์อันนี้คือเป็นข้อแตกต่างกันแต่สิ่งที่ตอนนี้สิ่งที่เราพยายามทำเราก็พยายามจะประสานกับพรรคการเมืองต่างๆถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
เนื่องจากพรรคก้าวไกลยื่นไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ2 เดือนพอดีอาจารย์พอเปิดสภาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าไม่เกิน1 เดือนพรบก้าวไกลจะถูกบรรจุเข้าวาระการประชุมได้แต่จะบรรจุเป็นเรื่องด่วนหรือไม่อันนี้ต้องแล้วแต่สสจะตัดสินใจ
ค่ะ เขามีรองประธานสภาคนที่หนึ่งอยู่นะ <laughs> อาจจะเร่งโดนก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ของเขายื่นแล้ว
ใช่ครับ
แต่ของหมอจะยื่นเมื่อไหร่
อ๋อของผมตอนนี้ผมไม่ได้เป็นสสละ
อือฮึ
ผมไม่มีสิทธิ์ยื่น
และใครจะทำหน้าที่นี้คะ
เราก็เลยไปประสานกับคุณอดิศรเพียงเกษพรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ
นะว่าเสนอให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยทำร่างมา
อือฮึ
แล้วก็ยื่น ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจแต่ว่าแนวโน้มเป็นไปด้วยดี อันที่สองเราประสานกับพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติก็เตรียมร่างแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งก็คล้ายๆกับของเรา นะฮะเตรียมร่างส่วนพรรคอื่นเราก็ ประสานงานส่วนมาก ก็ล้วนแต่เห็นด้วยอาจารย์
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ก็อาจจะมี คู่ขนานกันไป3ร่าง
ก็อาจจะเป็น 2ร่าง3 ร่าง
เป็นของคุณของเพื่อไทยที่คุณหมอประสานคุณดิศร
ครับผม
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นของรวมไทยสร้างชาติ
ครับผม
อันนี้พี่ถาวรป่ะคะ
พี่ถาวรเสนเนียม
เพราะตอนนี้เขาไปอยู่กับรวมไทยแล้ว
เพิ่งจะย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่ว่าตอนที่เขาปรับร่างใหม่นี่เป็นสสของ
อืม
รวมไทยสร้างชาติเป็นผู้ร่างอาจารย์
อืม
ซึ่งเขาก็เอาต้นฉบับที่ผมส่งให้ไปเนี่ยดู
คล้ายของหมอไหมคะ
คล้ายเกือบจะเหมือนกันหมดเลย
แต่นี้มีคำถามอันหนึ่ง คุณหมอคิดเห็นอย่างไร กับการที่เขายกเว้นว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้กับคอฟอ
ไอเนี่ยมันก็คงจะเป็นการที่เขา เหตุการณ์อยู่ในช่วงหลัง
ค่ะ
เหตุการณ์ในช่วงพวกเรานะฮะพันธมิตรกปสเนี่ยถูกคอฝอหนักกว่านี้จ้ะ
อันนั้นคือแก๊สจริงๆระเบิดจริงๆ
โอ้โหยิงแขนขาดตายเลย
ก็มีคนขาขาดมีคนเสียชีวิตน้องโบก็เสียชีวิตนะคะ
ใช่ ใช่ แต่เรารู้ว่าเจ้าที่เขาปฏิบัติตามคำสั่งผู้มีอำนาจ เราก็เลยถือว่ามันจบกัน แต่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็พยายามจะจัดการอยู่ในปัญหานี้
ทีนี้ที่เขาพยายามจัดการเนี่ย แปลว่าเขามองไปที่ตั้งแต่สมัยพันธมิตรโดนหรือเขามองเฉพาะช่วงที่สามกีบโดน
ผมคิดว่าเขาน่าจะมองช่วงหลังเป็นหลัก
ช่วงสามกีบโดน
ใช่ครับ
ซึ่งเขามักจะบอกว่าน้ำเคมีบ้าง
ใช่ครับ
กระสุนจริงบ้างอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แต่113เนี่ยถ้าพูดถึงจะเอาโทษกับคณะรัฐประหารคงไม่ได้เพราะสมัยที่เขาเป็นรัฐาธิปัตย์เขาก็นิรโทษตัวเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ก็ต้องขอให้คุณหมอเป็นหมอดูอีกแล้วล่ะนะคะ คุณหมอคิดว่านิรโทษกรรมเนี่ยนะซึ่งคุณหมอบอกเราไม่ใช่คำนี้นะคะ
ครับ
จะใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่คุณหมอคิดว่ามันจะผ่านไหมครับ
จะผ่านหรือไม่ณวันนี้การที่รัฐบาลก็ประกาศว่าตัวเองเป็นรัฐบาลปองดอง
ค่ะ
นะเอาสองขั้วมารวมกันนะฮะแล้วก็ ปล่อยก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านนะฮะผมคิดว่าน่าจะผ่าน แม้ทั้งฝ่ายค้านพรรคใหญ่พรรคหนึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่มีอยู่25เสียง
นะ
ผมก็มีโอกาสได้คุยกับสส หลายคนเขาเห็นด้วยนะจ๊ะ
ทีนี้เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง
ครับผม
คือเรื่องที่คุณหมอจะยกเว้นทุจริตคอร์รัปชัน
ครับผม
แต่คุณหมออย่าลืมนะพรรคที่เขามีเสียงเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ย เขามีนายใหญ่ของเขาในเรื่องนี้
ครับ
คุณหมอมองเรื่องนี้จะเป็นอุปสรรคในการจะผ่านกฎหมายฉบับนี้ไหมครับ
อย่างนี้อาจารย์นายใหญ่เขาจบแล้วอาจารย์ เพราะเหลือโทษปีหนึ่ง ถึงเดือน
แต่ก็ยังมีคดีเก่าไม่ใช่เหรอครับ
จะมี
คดีใหม่ที่ยังไม่ได้สอบสวนอีกเยอะ
คดียังไม่สอบสวนอีก2คดีนะฮะแต่พอเขามีอำนาจรัฐผมก็ไม่รู้สุดท้ายจะ อัยการจะสู้อะไรยังไง สักแค่ไหนยังไง
ค่ะ
แต่ว่ายิ่งลักษณ์ยังอยู่ต่างประเทศ อันนี้เป็นปัญหาแต่
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ามีการยกเว้นก็แปลว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็มีโอกาสจะกลับมาได้
ก็ มีการกลับมาได้แล้วก็ผู้ที่ติดคุกอยู่หลุดหมด
เอาละค่ะเราก็ติดตามกันต่อไปนะคะนี่คือเรื่องสำคัญที่เราคุยกันในวันนี้เรื่องแรกก็คือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะเอายังไงกันเป็นประโยชน์กับประชาชนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรื่องที่สองก็คือกฎหมายนิรโทษกรรมนะไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตาม ถ้าแม้นว่ามีแรงจูงใจมาจากทางการเมืองจะยกเว้นแต่ของคุณหมอเนี่ยนะคะบอกแล้วว่าทุจริตไม่ให้ อาญาที่ร้ายแรงอย่างเช่นเผาหรือฆ่าที่เรียกว่าอาญาร้ายแรงนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกัน112ก็ไม่ใช่แรงจูงใจทางการเมืองแต่เป็นอาญาเพราะว่าเป็นกฎหมายว่าด้วยเรื่องความมั่นคงเพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามนะครับรายการของเราจะเกาะติดเรื่องนี้แล้วก็คืบหน้าไปอย่างไรก็คงจะนำมาเสนอครับช่วงนี้เราไปดูเรื่องสุขภาพกันก่อนครับ เอาละค่ะหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วนะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10:10 น.ถึงเวลาประมาณ 11 น.ค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
เรื่องลับมาก
No censor.